ต่อไปนะ ใครเป็นสาวๆหนุ่มๆ60 up ยกมือหน่อย ที่ลงทะเบียนแล้วก็รอไว้เลยนะคะเข้าข่ายเขาบอกว่ามาก่อนตรุษจีนนะไม่ได้มาในซองแดงนะแต่ว่ามาผ่านบัญชีเลยแหละถูกไหมนะคะเป็นเงินสดนะคนที่60กว่ามี3รอบนะคะทั้งหมด3รอบ ใช่รอบสองมายังไม่ตรุษจีนเลยตรุษจีนปีหน้า อายุยังไม่ถึง
แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดชัดเจนแล้วค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดมหาสารคามก็มีการถามพี่น้องประชาชนว่าใครยังคงไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทบ้างนะคะรอเลยค่ะก่อนตรุษจีนนี้แจกให้กับพี่น้องประชาชนโอนตรงเข้าบัญชีอย่าลืมดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะส่วนรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมใครที่อยู่ในขั้นตอนที่3ที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐรวมไปถึงข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุของขวัญปีใหม่ค่ะและในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่3นายกรัฐมนตรียืนยันชัดเจนมาแน่นอนเงินสดค่ะเตรียมเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 24 ธันวาคมเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องประชาชนใครที่อยากได้เงินหมื่นฟังด่วนเลยเตรียมความพร้อมผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนด่วนเลยค่ะติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะถือว่าวันนี้ข่าวดีชัดเจนแล้วในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่ในขั้นตอนที่3ในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดมหาสารคามยืนยันว่าเฟส2ได้เงินสดก่อนปีใหม่แน่นอนฝากพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุอย่าลืมดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนายกรัฐมนตรียืนยันมาแน่เงินสด 24 ธันวาคมนี้ชงเข้าครม.เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนรีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลยค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ยืนยันว่าเงิน 10,000 เฟส 2 ผู้สูงอายุได้แน่นอนก่อนตรุษจีนรอรับเลยและที่สำคัญค่ะในส่วนของการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะก็กล่าวกับประชาชนที่มารอต้อนรับในการติดตามการแก้ไขปัญหาอุทกภัยลุ่มน้ำชีค่ะแล้วก็การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะในการแจกเงิน 10,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปหากลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่ในขั้นตอนที่ 3 มาก่อนตรุษจีนแน่นอนอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของแบงค์แดงๆที่แจกเป็นเงินให้นะคะแต่ในส่วนของแบงค์แดงๆตรงนี้จะจ่ายผ่านบัญชีเงินสดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเงินหมื่นมีทั้ง3รอบยืนยันว่าเฟส 3 พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้แน่นอนก่อนหน้านี้นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะที่2หรือว่าเฟส 2ที่จะแจกให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ4ล้านคนว่าจะเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 4 ธันวาคม 2567 และจะแจกทันตามกำหนดระยะเวลาเดิมค่ะ ส่วนด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะคุณผู้ชมก็มีการแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน ว่ารัฐบาลจะดำเนินการในรูปแบบของการแจกเงินตามกำหนดเดิม คือไม่เกิน 29 มกราคม 2568 ในวันตรุษจีน และยังเป็นไปตามกำหนดระยะเวลาเดิมค่ะ เอาละค่ะแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดชัดเจนจากท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้มีคลิปเสียงด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
คิดว่าเรื่องนี้ ทุกคนอาจจะอยากฟังมากกว่า 20 บาทตลอดสายนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Digital Wallet ค่ะ รัฐบาลนะคะมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากค่ะว่า เราจะต้องเติมเงินเข้าไปในระบบ เศรษฐกิจที่ แย่ติดกันมานานหลายปีนะคะ เพราะว่า เงินในระบบไม่พอ นะคะ เราต้องมีการเติมเงินเข้าไป ซึ่งเราก็มีการเติมเงินไปแล้ว1ครั้งนะคะ กับคน 14 ล้านคนในกลุ่มแรกนะคะ ซึ่งการเติมเงินนี้ทำให้ <coughs> GDP ไทยนะคะ ในไตรมาส 4 <coughs> เกิน 3% แน่นอนค่ะ ซึ่งเฟสต่อไปที่เราคุยกันไว้ค่ะ เฟสนี้จะเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะประมาณ 4 ล้านรายด้วยกันค่ะ อันนี้เราก็แบ่งเวลาไว้เรียบร้อยนะคะ ว่าจะสามารถรับเงิน 10,000 บาท ได้นะคะ ไม่เกินตรุษจีนนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนอีกข่าวหนึ่งค่ะ ไม่ได้มาในรูปแบบของซองอั่งเปานะคะ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของเงินสดค่ะ เฟสที่ 3 ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไป อันนี้รัฐบาล plan ที่จะให้ในรูปแบบของ Digital Wallet ค่ะ ซึ่งทำไมไม่ให้เงินสดล่ะ คนถามว่าเงินสดสิง่ายดี ใช่ค่ะ เงินสดง่ายดีจริงๆ แต่ว่าความตั้งใจแรกตั้งแต่การทำนโยบายนี้ คือการให้แบบ Digital Wallet เพื่ออย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าทุกวันนี้ AI เขามีบทบาทเทคโนโลยีไปไกลมาก นี่คือเครื่องมือเชื่อมระหว่างรัฐบาลกับประชาชนค่ะ อย่างที่เกิดขึ้นมาเช่นน้ำท่วม การเยียวยาค่าเยียวยาต่างๆ ถ้าเราไม่ใช้ระบบดิจิตอลเลย เราต้องมีการ identify ตัวตนอีกนานมากใช้เวลาเป็นเดือนเป็นอาทิตย์ แต่ว่าถ้าเรามีระบบพวกนี้อาจจะใช้เวลา 2 วัน 5 วัน ในการที่จะ สามารถระบุตัวคนได้ว่าใครตรงไหนพื้นที่ใด ได้รับเงินเยียวยาแล้วหรือยัง อันนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคต เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่รัฐบาลก็อยากเชื่อมต่อกับประชาชน ด้วยการใช้ Digital Wallet นี้เป็นการเปิดทางเท่านั้น ไม่ใช่แค่ Digital Wallet อีกหน่อยเราสามารถเล่าได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่การกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นค่ะ มันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างรัฐกับรัฐบาลด้วย เพื่อให้ประชาชนเนี่ยโทษค่ะรัฐกับประชาชนด้วย เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากรัฐได้รวดเร็ว แล้วก็ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ แน่นอนนะคะว่าเฟสที่ 3 นี้ก็จะเกิดขึ้น ภายในปี 2568 แน่นอนค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ